มื้อนี้ก็นะครับ มาพ้อกันคันที่ 3 กันต่อเลยนะครับ หลังจากนะครับคันที่ 2 ก็เป็นคีบอ้อยน้อยนะครับ อยู่พุ้นละครับ อยู่ปราจีนบ่นะ มื้อนี้ก็มาฮอดชลบุรีนะครับ บางละมุงนะครับ โซนนี้ก็มันหลายครับ สำหรับนะครับ ทางชลบุรีนะครับ ก็นะครับ เริ่มนะครับ เข้ามาหลายแล้วนะครับ แนวยกมัน แต่ก็ส่วนน้อยอยู่นะครับ ส่วนมากก็ภาคอีสานทางพุ้นหลาย แต่ว่าทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดมันหลายๆเด้ แต่เพิ่นคือบ่ค่อยติดแนวยกมันกันนะครับ นี่ครับ เข้ามาฮอดแล้วเด้อครับ ถ้าผู้ใดอยากสำบายนะครับ ก็นี่ครับ แนวยกมัน หรือว่าผู้ใดมีไม้ยางที่ก็หลายนะครับ โซนนี้ก็คีบอ้อยก็ได้นะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ ถอดออก เพิ่นบอกนี่นะ นั่นละ รื้อออกก่อนเลย กลัวคายหลังคา กลัวคายหลังคาตัวนั้น ตัวนี้ก็ได้นะ นั่นละ คายให้มันเงื้องขึ้นจักหน่อย ให้มันตรงนะ เอาบล็อกปืนเข้ามานะครับ ทีมงานมาอีกแล้วนะครับ มาไกลแหน่จักหน่อยนะครับ บ่ไกลปานใด สบายสบาย แค่ชลบุรีซื่อ แค่ปลายซอยชลบุรี บักนนท์ว่านะครับ คันที่ 3 ของรอบนะครับ ก็ติดตามดูนะครับผม ก็ว่ายากบ่ ก็บ่ยากดอกพี่น้อง มันก็แค่นี้นะครับ มันมาฮอดมันก็ บางเทื่อมันก็มีอุปสรรคพวกแกะกล่อง แต่งนั่นแต่งนี่ใส่นะครับ แต่ว่าก็บ่น่าจะเกิน 2 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับ ก็ติดตาม ตัวนี้เป็นสองกระบอกนะครับ สองกระบอก แล้วก็ตัวดีดผ้าพร้อมนะครับ ไว้เบิ่งกันนะครับ ส่งขึ้นเสานะครับ ขึ้นแกนสองเลยนะครับ ก็เหลือขาค้ำ ที่ใส่ขาค้ำแล้วก็ที่นะครับ เอากระบอกขึ้นมาใส่นะครับผม ตัวนี้ M70 เจาะหูเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ครับ เจาะหูสองชั้นนะครับ หกหุนนะครับ สองกระบอก ขีดเส้นไปตัดที่นี่นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวก็เดินระบบน้ำมันนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ท่านได้ใส่ control นะพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ก็กระบอก control ใหม่นะครับ ใบดันก็ใส่ได้ปกติ ตัวนี้เขาเจ้านะครับ มีเครื่องหยอดปุ๋ยนะครับ นี่เครื่องหยอดปุ๋ยนะครับผม นะครับ ก็ลักษณะนะครับ พี่น้องก็เบิ่งนะครับ ตัวนี้เพิ่นตัดแป๊บนะครับ ตัวนี้เพิ่นตัดแป๊บ จากสายหยังเป็นสายหยังบ่พี่น้องนะครับ นะครับ กระบอกดึงปอดนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องหยอดปุ๋ย เขาเจ้าอันนั้นนะครับ ลายนะครับ เอาพี่น้องยังเบิ่งกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ M70 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวดีดผ้านะครับ แล้วก็จะเป็นสองกระบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สิละเอียดนะครับผม เพราะว่ามันกับติดนะครับ ติดไอ้อุปสรรคต่างๆนะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวสิยกให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ ตัวนี้เราเดี๋ยวสิลองให้เบิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ส่งมอบลูกค้านะครับผม ยาฉี่ไก่ใส่ได้บ่นะครับ พอ พอ ฮ้อนแดดนะครับ ตัวนี้ สูงนะครับผม พุ่น เลยหลังคานะครับ โอ้ เลยหลังคานะครับ เปิดโคตรสูง พี่น้องครับเบิ่งนะครับ ตัวดีดผ้า นะครับ แต่สิยกขึ้นไปนะครับ สมมติว่าเฮาเทผ้าเทมันแล้วนะครับ ได้ที่พอ นะครับ พวกน่ะ เอามาอีกรอบนึง อีกรอบนึง นะครับ สำบายนะครับ ตัวดีดผ้านะครับ ผู้ใดอยากได้ก็เพียงแค่เพิ่มเงินอีก 1,500 บาท ตัวนี้สามารถถอดได้นะครับ หรือถอดเก็บได้นะครับ สำหรับผู้ใดบ่อยากใช้หรือว่า ถ้าเลิกใช้แล้วจังซี่นะครับ นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวสิลองนะครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนำกัน เอาสติกเกอร์มาเนี่ย นะครับ ใบดันนะครับ ปกตินะครับ นะครับ มาเบิ่งข้างหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ หางหลังยกขึ้นยกลงให้พี่น้องเขาเบิ่ง นะครับ ยกขึ้นยกลง พอ ดึง นะครับ ตัวนี้เพิ่นมีแนวยายขี้ไก่นะครับ นี่ เบิ่งได้ ปั่น ปั่น นะครับ ปั่นได้นะครับ หมุนหน้าหมุนหลังได้นะครับ เดี๋ยวช่างสิเอาไปเฮ็ดใช้เองอยู่นะครับผม นะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ตัวยายขี้ไก่แบบ คาดว่ากะราคาบ่กี่บาทนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดออกมาแบบขนาดย่อมสำหรับเกษตรกรรายย่อย พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันคือกันนะครับ งานตัวนี้มันเริ่มที่เข้าสู่ฤดูกาลอันเก็บเกี่ยว ปลูกแล้วก็ต้องยายขี้ไก่กันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันนะครับ แต่ว่าเฮ็ดแบบ บ่ได้ว่าเฮ็ดใหญ่นะครับผม เฮ็ดพอใช้นะครับ นะครับ ช่องนั้นก็ติดตามพี่น้อง นะครับ เป็นสองกระบอกนะครับ ตัวนี้กระบอกฟอร์ดใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้ เอาพี่น้องเนาะ จั่งไปพ้อกันรอบต่อไปนะครับผม ติดนะครับ เอาใบดันลงแหน่มันก็ได้เนาะ เอาออก เอาลงเลย นะครับ ก็ประมาณนี้พี่น้องนะครับ สำหรับแนวยกมันสองกระบอก กระบอกเดียวสองกระบอกนะครับ ก็มีเบิดแล้วครับพี่น้อง ตัวดีดผ้าก็สั่งต่างหากนะครับ หรือผู้ใดจะเอา 2 in 1 ก็ได้นะครับ 3 in 1 ก็ได้ แล้วแต่พี่น้องเฮาเลยนะครับ เอาไปพ้อกันรอบต่อไปเลยนะครับ คีบอยกับแนวยกมันนะครับผม